เพื่อไทยไม่ใช่เพื่อใครสักคนก็เพื่อประชาชน เพื่อนพ้องน้องพี่ ดูแลพี่น้องด้วยนโยบายดีๆ ให้อยู่ดีกินดี happy กันทั่วหน้า เพื่อไทยห่วงใยประชา พ่อแม่พี่น้องเลือกไว้ใจให้มา เชิญเชิญเชิญมา เพื่อไทยมาแล้ว
ในเมื่อนายกทักษิณเป็นคนเชียงใหม่ ส่งนายกพิชัยลงมาในนามพรรคเพื่อไทย ถ้าชาวเชียงใหม่ ไม่เลือกนายกพิชัยให้ได้มากกว่าเดิม ถึงชนะก็ตาม แต่เราขอคะแนนชาวเชียงใหม่ ให้ถล่มทลาย ตบหน้าฝ่ายแค้นตบหน้าฝ่ายค้าน ที่มันออกมาด่านายกทักษิณทุกวัน ไม่ต้องการให้นายกทักษิณมาขับเคลื่อนทางการเมือง เพราะถ้านายกทักษิณออกมาขับเคลื่อน ชัยชนะพรรคเพื่อไทย จะถล่มทลายในการเลือกตั้งครั้งหน้าพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ชาวเชียงใหม่ ต้องเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทย ต้องศักดิ์ศรีของนายกทักษิณคืนมาที่ยึดอำนาจท่านไป แล้วถูกทำสารพัด กลับมาแล้ว ก็ถูกตั้งข้อหาว่าเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้นสิบสี่ ไม่มีอะไรจะโจมตีรัฐบาล ออกมาโจมตีนายกทักษิณ อยู่บนชั้นสิบสี่ ซึ่ง ท่านนายกทักษิณก็เข้ามาตามกระบวนการยุติธรรมพี่น้องครับ ได้รับพระราชทานอภัยโทษ แล้วการอภัยโทษ กฤษฎีกาในการอภัยโทษท่านก็บอกว่า ให้นายกทักษิณเอาความรู้ความสามารถมาช่วยแก้ปัญหาให้คนไทย นั่นคือหัวใจสำคัญของกฤษฎีกาอภัยโทษ ไม่ได้บอกมามาเลี้ยงหลาน เพราะคนระดับโลกกลับมาเลี้ยงหลานได้ยังไง เพราะฉะนั้นฝ่ายแค้นเลยออกมาโจมตีทุกวันทุกวันว่าเป็นนักโทษเทวดา เข้ามาตามกระบวนการ พักโทษก็ถูกต้องพี่น้องครับผมติดคุกมา แกนนำนปชทุกคนเรียบครับณัฐวุฒิเรียบสมชายไพบูลย์ก็มาอยู่นี้ก็ติดคุกเรียบครับผมโดนสี่ปีพี่น้อง น่าสงสารไหม น่าสงสารนี่ สี่ปี คิดดูดิครับสี่ปีไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ได้ฆ่าคนออกมาชุมนุมที่พัทยาติดคุกเรียบมันยุติธรรมไหมล่ะครับ นายกทักษิณทำงานให้ประเทศแก้ปัญหายาเสพติดเออคนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเงินเรียนต่างประเทศลูกหลานของเราทำให้ครบวงจร คนลืมไม่ลืมนายกทักษิณไงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ การต่อสู้การเลือกตั้งนายกอบจที่เชียงใหม่ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จะปูทางไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ ถ้าเราได้คะแนนเท่าเดิม นายกพิชัยได้สี่แสนแปดเท่าเดิม ก็เท่ากับว่าเราไม่ชนะ เราต้องทำให้คนทั้งประเทศและคนทั้งโลกเห็นว่า วันนี้ทักษิณกลับมาแล้ว คืนความชอบธรรมให้นายกทักษิณจากชาวเชียงใหม่คืนความชอบธรรมให้พรรคเพื่อไทยและต้องสร้างแชมป์ใหม่สร้างสถิติใหม่ให้นายกพิชัยโดยการเลือกนายกพิชัยคืนสู่ระบบประชาธิปไตยที่มั่นคงที่เข้มแข็งเป็นนายกที่คะแนนมากที่สุดของประเทศขอเจ็ดแสนคะแนนเบอร์สองได้ไหมพี่น้อง ตบมือหลายๆรอบดังๆนานๆยาวๆ
มั่นใจแล้วก็ชื่นใจมากขึ้น เพราะว่าพี่น้องมากันอย่างเต็มห้อง มากันอย่างล้นหลาม ผมบอกกับพี่น้องที่เคารพว่าการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้นั้น มีพรรคการเมืองสองพรรคเท่านั้น ที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง พรรคการเมืองสองพรรคที่ลงสมัครรับเลือกตั้งก็ไม่ต้องบอกแล้วครับว่าไปเป็นพรรคไหน เมื่อคราวที่แล้วการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดสสสิบคน เราหลุดเข้ามาได้สองคน แล้วก็ในเขตนี้ก็หลุดเข้ามาด้วย นั่นก็คือจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ หลายต่อหลายคนอาจจะบ่นน้อยใจ ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอสสของตัวเอง หลายต่อหลายคนบอกว่าไม่ได้เจอสสจุลพันธ์ผมเรียนกับพี่น้องที่เคารพอย่างนี้นะครับว่า จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ตอนนี้เป็นรัฐมนตรี และก็ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังงานนั้นเต็มมือ แต่ผมก็เข้าใจแล้วครับ ว่ามาเมื่อท่านเลือกเข้าไปแล้วท่านก็อยากเจอท่านก็อยากร้องเรียนมีปัญหาท่านก็อยากพูดคุยท่านก็อยากปรึกษา แต่ด้วยความที่ว่าตำแหน่งและหน้าที่ รัฐมนตรีที่จะต้องทำงานอย่างหนักทำงานพี่น้องเพื่อพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ผมจึงอยากเรียนกับพี่น้องที่เคารพว่าพี่น้องครับ ท่านเลือกสสของท่านเข้าไปแล้วสสท่านไปเป็นรัฐมนตรี ก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ ต่อไปนี้ถ้าพี่น้องมีความเดือดร้อน ท่านติดต่อสสไม่ได้ผมขอฝากครับ ว่าตัวแทนของพี่น้องที่จะเป็นตัวแทนของนายกอบจที่จะเป็นตัวแทนของสสคือสจในพื้นที่ของท่าน ถ้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ท่านเลือกสจแดง ท่านเลือกสจน้อง เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราใช้เงินประมาณร้อยล้าน แต่ถ้าเราทำถนนเส้นหนึ่งจากเชียงดาวไปถึงเชียงใหม่จากเชียงใหม่มาเชียงดาวไม่ต่ำกว่าพันล้าน วันนี้เราจะเอาสิ่งเหล่านี้เรากำลังคิดสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นที่เชียงดาว พี่น้องชาวเกษตร ท่านต้องขนของท่านต้องขนสินค้าด้านการเกษตรไปขาย ไปขายในโรง เราก็นั่งคิดกันว่าต่อไปนี้มันจะมีโรงของกระทรวงพาณิชย์ มันจะมีโรงที่เป็นของรัฐบาลที่จะมีศูนย์จำหน่ายจำหน่ายสินค้าของอบจได้ไหม ว่าต่อไปนี้พี่น้องประชาชนเวลาจะขายของไม่ต้องไปขายโรงที่เขากดขี่ มันจะต้องมีศูนย์ของอบจมันจะต้องมีศูนย์ที่รวบรวมแล้วก็จับมือกับกระทรวงพาณิชย์จับมือกับกระทรวงเกษตร เราคิดเรื่องพันอย่างนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ มาในวันนี้พรรคเพื่อไทยมาคิดใหญ่ครับ แล้วคิดใหญ่ก็ทำเป็น ไม่ใช่คิดใหญ่แล้วก็ขายฝัน เราคิดใหญ่เราทำเป็นเราคิดหลายนโยบายเราทำมาแล้วนานหลายนโยบาย โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค วันที่เราคิดใหม่ๆ ตอนทักษิณคิดใหม่ๆเขาบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่มีทำได้หรอกเพราะว่าต้องใช้เงินมหาศาล พออุ้ยเข้าโรงพยาบาลพออุ้ยเสียสามสิบแม่อุ้ยเสียสามสิบ แต่รัฐบาลจะต้องหาเงินได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นก็คือหมายความว่า พออุ้ยเข้าโรงพยาบาลพออุ้ยเสียแค่สามสิบแต่รัฐบาลต้องหาเงินสนับสนุนอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แสดงว่าโรงพยาบาลได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท นี่เราคิด และเราก็ทำมาแล้วครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นายกอบจกาเบอร์ กาเบอร์ชูมือด้วยกาเบอร์ แน่นะ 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 เบอร์ไหนเบอร์ไหน เบอร์สองเบอร์สองเบอร์ไหนเบอร์ไหน ชื่ออะไรชื่ออะไร พี่ชัยพี่ชัยเบอร์ไหนเบอร์ไหน เบอร์สองเบอร์สอง เอาใหม่สุดท้าย วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหัวกาเบอร์ กาเบอร์ แน่นะ แน่นะ ชื่ออะไรชื่ออะไร เบอร์ไหนเบอร์ไหน
พี่น้องชาวเชียงดาวที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมพิชัย เลิศพงศ์อดิศร ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์สองพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาพบปะพี่น้อง คนเชียงดาวแห่งครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสี่ปีก่อนนะครับในเวทีแห่งนี้นะครับเขามี ทางคุณวรชัยเหมะนะครับพี่เงาะนะครับพี่พิพัฒน์ชัยไพบูลย์พี่ตั้มเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับวันนี้นะครับ ผม พร้อมกับผู้สมัครสอบจเขตหนึ่งนะครับพิพัฒน์พงษ์เดชาหรือสจแดงนะครับ เบอร์สองนะครับ และเขตสองนะครับ สจน้องนะครับ สัญญาไวยเนตรนะครับเขตสองนะครับ เมื่อสี่ปีก่อนนะครับพี่น้องคนเชียงดาว พี่น้อง ทั้งสองห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ เลือกให้ผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยคะแนนสี่แสนกว่าคะแนนนะครับวันนี้นะครับผมมาสมัครแห่งครั้งหนึ่งขออาสาพี่น้องคนอำเภอเชียงดาวคนเชียงใหม่ทั้งสองห้าอำเภอนะครับเพื่อเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สมัยที่สองนะครับซึ่งจะมีการเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ตลอดระยะเวลาสี่ปี ที่ผมทำงานในตำแหน่งนายกอบจนะครับก็มี ทำงานในหลายๆด้านนะครับอบจมีหน้าที่นะครับในการที่ดูแลพี่น้อง คนเชียงใหม่ทุกมิตินะครับบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับถนนหนทางนะครับในเรื่องการการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับการสาธารณสุขนะครับทุกด้านนะครับเรามีหน้าที่ดูแลนะครับแล้วก็การทำงานนะครับก็มีการร่วมมือกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเทศบาลเทศบาลเมืองเทศบาลนคร ซึ่งเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดแห่งแต่ละอบทนะครับแต่ละอบทแต่ละที่นะครับมีพื้นที่เป็นของตัวเก่าถ้าเกิดว่าเกินศักยภาพนะครับก็ต้องมาขออบจในหน้าที่เป็นพี่ใหญ่นะครับเอาดูแลทั้งหมดนะครับทั้งสองห้าอำเภอทั้งสองร้อยสิบเอ็ดอบทนะครับ ก็ในส่วนต่างๆที่ผมทำมาทำงานมานะครับบอกว่าในส่วนของการสาธารณสุขนะครับ เนื่องจากมีการ กระจายอำนาจคณะกรรมการกระจายอำนาจมีการทายโอนรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเชียงดาวเพิ่งจะมีการทายโอนมาหนึ่งที่ก็คือบ้าน สมอตำบลแม่นะนะครับ ตัวที่อื่นนะครับเชียงใหม่มีทั้งหมดสองร้อยหกสิบเจ็ดแห่งนะครับทายโอนมายังอบจทั้งหมดในขณะนี้นะครับแปดสิบสองแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเอามีทั้งอำเภอฝางนะครับชัยปราการแม่แตงนะครับสัมปะตองอำเภอเมืองนะครับทั้งจอมทองทายโอนมาตั้งมายังอบจเชียงใหม่แปดสิบสองแห่งนะครับผมอยากจะเรียนให้พี่น้องเชียงดาวทราบนะครับว่าภารกิจการทายโอนของอบจเชียงใหม่นั้นนะครับ ในช่วงใหม่ๆนะครับเขาก็มีปัญหาในเรื่องบุคลากรนะครับคือจะมีขนาดรพสตจะมีขนาด S M L ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับแต่ละที่นะครับจะมีข้าราชการมีเจ็ดคนสิบสองคนสิบสี่คนนะครับมาใหม่ๆก็มีปัญหานะครับคือในในส่วนของบุคลากรผมก็ได้แก้ไขปัญหานะครับด้วยการที่ว่า เปิดสอบพยาบาลซึ่งเป็นพยาบาล เป็นวิชาชีพพิเศษอบจสามารถเปิดสอบเองได้นะครับ ห้ามสมัครแล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการนะครับพยาบาลร้อยกว่าคนนะครับทางอบจมีหมอนะครับบรรจุแพทย์เภสัชทันตะนะครับ อย่างละสามสิบสี่สิบคนนะครับที่อบจทำมานะครับได้มาหนึ่งนะครับนโยบายของผมในการที่ในส่วนของสาธารณสุขนะครับ ต้องการลดความแออัดต้องการความ สะดวกเพื่อพี่น้องประชาชนแทนที่จะไปเข้าโรงพยาบาลไปเข้าคิวที่โรงพยาบาลมีนโยบายในการที่ทำมาแล้วนะครับก็คือแพทย์ไปประจำรพสตต่างๆนะครับคือมีหมอเฉพาะทางนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในปีหกหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีงบประมาณ ทางกระทรวงสาธารณสุขกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกว่าอบจไหนนะครับที่มีความพร้อมนะครับที่จะจัดตั้งหน่วยบริการประจำที่เป็นคู่สัญญา ครับสวชโดยรับเงินงบค่ารายหัวนะครับก็คือค่า โอ พี ต่อหัว หัวละประมาณพันบาทนะครับ โอ พี วี พี ก็สามารถทำได้แต่หลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์จะต้องมีแพทย์นะครับหนึ่งคนต่อประชากรหนึ่งหมื่นเภสัชทันตะนะครับหนึ่งคนต่อประชากรสามหมื่นพยาบาลหนึ่งคนต่อสองพันห้าร้อยคน ผมได้ดำเนินการรวบรวมนะครับได้ขอความร่วมมือแพทย์นะครับแพทย์อาวุโสจากโรงพยาบาลนครพิงค์จาก แพทย์เอกชนต่างๆนะครับรวบรวมแพทย์ได้ประมาณห้าสิบคนเอาจัดตั้งหน่วยบริการประจำหรือว่าคับนะครับคับก็คือ Contact Unit for Primary Care เนี่ยรับเงินค่ารายหัวจากสวช สามารถจัดตั้งคับ เรียบร้อยนะครับ ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถึงหมดสิบเอ็ดแห่งครับนี่ก็คือก็เหมือนโรงพยาบาลของอบจอันหนึ่งนะครับมีแพทย์ไปประจำตลอดเวลานะครับแล้วก็ เชียงใหม่นะครับอบจเชียงใหม่เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่จะตั้งหน่วยบริการประจำในส่วน จะตั้งครับได้นะครับแล้วมีหมอไปประจำนะครับมีแพทย์เภสัชทันตะนะครับแต่ละที่นะครับที่เขาทำสำเร็จมาแล้วแต่เชียงดาวเนี่ยเพิ่งจะมีนะครับก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์คือทางรพสตต่างๆนะครับที่มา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 ดูในในในส่วนของอบจเชียงใหม่นะครับมีอบจทั่วประเทศนะครับมาดูงานที่อบจเชียงใหม่ที่เขาสามารถทำในในส่วนนี้ได้นะครับถึงแม้ว่า สี่ปีก่อนสามปีก่อนนะครับ ผมเป็นนายกอบจจากพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่ก็สามารถทำงานลุล่วงไปได้นะครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีของพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับเพราะว่าเชียงใหม่รายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยวนะครับผมก็ได้พยายาม สนับสนุนนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจบอกว่าในด้านต่างๆในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจัดงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival นะครับที่ หลังศาลากลางซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับสถานที่เป็นสถานที่เป็นป่าโลกล้างเนื้อที่สามร้อยกว่าไร่ผมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีการจัดงานไม้ดอกนะครับ สี่ปีที่ผ่านมาปีแรกมีคนมาแอลสี่แสนกว่าคนปีที่สอง สองล้านห้าแสนปีที่สามนะครับ ห้าล้านสองแสนคนและล่าสุดนะครับ อบจเชียงใหม่นะครับจัดตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤศจิกาถึงวันที่ห้ามกราคมมีคนมาแอลถึงเจ็ดล้านกว่าคนนะครับซึ่งการจัดนั้นคือในส่วนในเมืองนะครับในส่วนนอกเมืองนะครับผมก็ได้พยายามกระจายนะครับในการที่ส่งเสริมแต่แต่ละที่นะครับอย่างเชียงดาวก็มีการจัดนะครับส่งเสริมให้มีการจัดงานของดีเชียงดาวหรือว่าถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับพยายามกระจายรายได้มาให้ทั่วเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นรัฐบาลนะครับโอกาสในการที่จะประสานงานงบประมาณต่างๆนะครับ คือมาเชียงใหม่เป็นไปได้อย่างมากนะครับเชียงใหม่อบจเชียงใหม่มีงบประมาณปีหนึ่งพันแปดร้อยล้านบาทแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับมีงบประมาณทั่วทั้งประเทศนะครับทุกกระทรวงทบวงกรม ปีงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับอันนี้เขาก็สามารถนะครับเกินศักยภาพของเทศบาลเทศบาลเมือง เทศบาลนครมาขออบจในหน้าที่เป็นพี่ใหญ่แต่ถ้าว่าเกินศักยภาพของอบจนะครับเขาก็ต้องไปขอรัฐบาลซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับของพี่น้องคนอำเภอเชียงดาวของคนเชียงใหม่ผมได้ประสานงานผมว่าถนนหนทางนะครับถนนที่ จากเชียงใหม่มาฝางนะครับ ในบางช่วงนะครับก็ยังเป็นสองเลนอยู่นะครับก็ได้ประสานงานทางกรมทางหลวงนะครับในการที่จะขยายถนนนะครับแล้วก็ปีหกแปดปีหกเก้าเนี่ยจะมีหลายช่วงนะครับช่วงตั้งแต่แม่นาคจนถึงปิงโกงนะครับงบประมาณหกร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็มีทั้งทั้งฝางทั้งอย่างหลายๆที่นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องคนอำเภอเชียงดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาฟังการปราศรัยการหาเสียงของผมนะครับก็ขอฝากพี่น้องอำเภอเชียงดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเลือกนายกอบจนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องกาเบอร์อย่างครับพี่น้องครับ นายกอบจเบอร์อย่างครับ สอบจเบอร์อย่างครับเบอร์เขตหนึ่ง เบอร์สองนะครับเขตสองเบอร์อย่างครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หนึ่งกุมภาเข้าคู่หากาเบอร์
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวันไม่เปลี่ยนไม่ผันก็มีแต่เธอ รักเธอทุกวัน เป็นห่วงพวกเราจะค้าขายไม่ดีเงินทองไม่มีก็กู้หนี้ยืมสินทุกของพวกเราคือทุกของแผ่นดินไม่มีจะกินแล้วก็จะทำยังไง ผลิตผลของชาวสวนไรนาไม่มีราคาแถมยังไม่มีที่ขายเพื่อไทยเฝ้ามองก็เจ็บปวดหัวใจจะทำยังไงเพื่อช่วยพี่น้องเราดีเลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย ก็เลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย เอาไปแก้ปัญหา เรื่องความยากจน เอาไปแก้ปัญหา ยาเสพติดทุกตำบล พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้น ไม่